สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามรายการของผมทุกท่านนะครับ สวัสดียามเช้าทุกท่านเลยนะครับ วันนี้สรุปข่าวสโมสร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ประจำวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้นะครับ อัปเดตเรื่องราวของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หน่อยนะครับ วันนี้ แมนยูไนเต็ด มีหลายๆเรื่องนะครับ อย่างเช่นเรื่องราวของ คอบบี้เมนู เนี่ย สโมสรเรอัลมาดริดนะครับ ถ้าใครติดตามข่าวในสเปนด้วย ท่านก็จะได้รู้รายละเอียดนะครับ ว่ามาดริดเนี่ยมีโปรเจกต์ในการเปลี่ยนผ่านผู้เล่นนะครับ ที่อายุน้อยลงกว่าเดิม แล้วก็อย่างดีลของโคนาเต้เนี่ยนะครับ ก็ยังคงเป็นเรื่องราวในสเปนอยู่ ขณะเดียวกันนะครับ วันนี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด จะบุกไปเยือน แมนเชสเตอร์ซิตี้ ผมอัปเดต line up ให้เมื่อวานนะครับ แบบเต็มอิ่มไปละ แล้วก็เรื่องราวของภายในทีมเนี่ยนะครับ ยังเป็นเรื่องราวที่ต้องจับตามองหลายๆคนนะครับ มีเรื่องราวของการย้ายทีม ลาโมสดุลยิงประตูแรก ใช้เวลาแค่ สิบสี่ นาทีแค่นั้นเองนะครับ คือสรุปแล้วเนี่ย การปล่อยลาโมสดุลออกไปเนี่ย มันเป็นความผิดของใครหรือเปล่าผมไม่รู้นะ สวัสดีแฟนๆทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีคุณถาปนานะครับ สวัสดีคุณถาปกรณ์ สวัสดีครับ สวัสดีคุณถาปนานะครับ ขอบคุณมากนะครับ ท่านเป็นสมาชิกช่องผมด้วย สวัสดีคุณประกาศสิทธิ์นะครับ สวัสดีคุณชนายุทธนะครับ ขอบคุณนะครับ ท่านเป็นสมาชิกช่องผมด้วยนะครับ สวัสดีคุณสราวุธ คุณเดอะโก คุณอดุล คุณอัชนันนะครับ คุณต้อม คุณไพวันด้วยนะครับ สวัสดีคุณจอร์จ สวัสดีคุณนายบอลนะครับ สวัสดีคุณถึงเวลานะครับ สวัสดีคุณถึงเวลาเติมความสุขนะครับ สวัสดีคุณประกาศสิทธิ์ คุณณัฐพงศ์ แล้วก็คุณ อ่า คุณชันชนัทด้วยนะครับ ประมาณที่ผิดขออภัยแล้วกันนะครับ ขออนุญาตเข้ารายการเลยครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าว สรุปข่าวสโมสร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด กันในช่วงเช้านี้กันเลยนะครับ ข่าวที่หนึ่ง วันนี้ผมเริ่มต้นที่เรื่องราวของ คอบบี้เมนู ก่อนเลยนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ไหม ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แฟนแมนยูไนเต็ดต้องรับรู้ไว้นะครับ สโมสรเรอัลมาดริดนะครับ กำลังจับจับตาสถานการณ์ของ คอบบี้เมนู นะครับ ในตลาดเดือนมกราคมนี้ที่จะเปิดขึ้นนะครับ สโมสรเรอัลมาดริดนะครับ เป็นหนึ่งในสโมสรนะครับ ที่ต้องการดึงนักเตะพรสวรรค์สูงๆ ไปร่วมทีมหลังจากที่เรอัลมาดริดนะครับ แน่นอนเมื่อคืนนี้นะครับ เขาสามารถชนะ อ่า เรอัลโซซิดัดนะครับ แบบหืดเลยแหละ เพราะว่าเล่น สิบ คนเนี่ย นั่นหมายความว่านะครับ ตอนนี้ข้อจำกัดของมาดริดเนี่ยมีละ ประเด็นสำคัญอีกอย่างนะครับ ดีลกองกลางเนี่ยนะครับ อาจจะเกิดขึ้นใน ในตัวของ คอบบี้เมนู ด้วย สอง เงื่อนไข เงื่อนไขเนี่ยมันมีอยู่สองเงื่อนไขนะครับ และมาดริดนะครับ ข้อที่หนึ่งคือชาบี้อลอนโซเนี่ยตอนนี้นะครับมิดฟิลด์เนี่ยได้รับเจ็บบาดเจ็บหนัก เดือนมกราคมเนี่ยนะครับถ้ามีกองกลางได้รับบาดเจ็บหนักอีก เขาจะเซ็นสัญญากับคอบบี้เมนู เงื่อนไขที่สอง แดเนียลเซบายอสครับย้ายออกจากทีม เจ้าตัวนี้นะครับเกือบไปมาเซแต่สุดท้ายดิวล่ม เดือนมกราคมจะเป็นการย้ายทีมแน่นอน สองเงื่อนไขนี้นะครับจะทำให้เกิดดิวคอบบี้เมนู นักเตะที่ถูกพูดถึงในสเปนนะครับในวันนี้ก็คือตัวของคอบบี้เมนูนั่นแหละ สถานการณ์ตอนนี้นะครับมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับคอบบี้เมนูเนี่ยถ้าวันนี้นะครับไม่ได้เป็นตัวจริงและมีโอกาสเป็นตัวสำรองสูงมาก เขาจะพิจารณาการย้ายทีม ทำไมเรอัลมาดริดมองไปที่คอบบี้เมนู เพราะเปอร์เซนต์ไทนะครับเปอร์เซนต์ไทการแย่งบอลการผ่านบอลเมื่อเมนูฟิตเนี่ย เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเปอร์เซนต์ไทอยู่ที่เก้าสิบสี่ แล้วก็ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ไทนะครับการเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่ง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ไทนะครับพาบอลเข้าไปในหน้าเกตกรอบเขตโทษ เปอร์เซ็นต์ไทที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคือการ tackle ในพื้นที่สุดท้ายเมนูเอาจริงๆนะทำได้ดีเลยแหละนี่คือสิ่งที่จะช่วยจูดเบลลิงแฮมนะครับในการเล่นฟุตบอลจูดกับเมนูเล่นด้วยกันอาจจะกลายเป็นคู่กลางทีมชาติอังกฤษ และจะทำให้เขานะไปเล่นฟุตบอลโลก คือทางนี้มันเป็นทางลัดชัดๆนะครับผมสรุปง่ายๆนะครับว่าวันนี้นะครับเรอัลมาดริดเนี่ยมีสองเงื่อนไข เงื่อนไขก็คือหนึ่งก็คืออย่างที่ผมนำเรียนไป กองกลางตัวหลักมาดริดบาดเจ็บเมื่อไหร่นะครับเขาจะดึงเมนูสองแดเนียลเซบายอสเกือบไปมาเซเดือนมกราคมเซบายอสย้ายเมนูจะจะได้เป็นตัวเลือกนั้น อันเนี้ยนะครับแฟนแมนยูเต็ดคิดยังไงบ้างนะครับก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้แล้วกันผมสรุปนะครับว่าตอนนี้นะครับเงื่อนไขสองเงื่อนไขที่ผมเล่าไปเมื่อกี้สถานการณ์คืออยู่กับแมนยูได้เล่นน้อยนะครับเมนูเนี่ยเป็นมิดฟิลด์ที่พรสวรรค์นะครับค่าเปอร์เซ็นต์ไทของเมนูเนี่ยเป็น box to box tackle สูงมากและระบบ pressing ชัดเจน ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับจะเข้าสู่ตลาดในดีลนี้ด้วยนะครับอันนี้น่าสนใจมากผมมองว่าดีลนี้นะครับเป็นดีลที่แมนยูไนเต็ดเนี่ยอาจจะรับข้อเสนอก็ได้รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวที่สองในวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวของความเห็นบรรณาธิการข่าวนะครับข่าวทุกสำนักจะมีบรรณาธิการข่าวผมจะพูดเสมอว่าพวกเบนนี่คุกฮิลนะครับ เขาเป็นฝั่งแมนซิตี้นะครับอันนี้บอกไว้ก่อนเลยอ่ะลองฟังดูเลยนะครับ บรรดากูรูนะครับที่เขียนในคอลัมนิสต์ในอังกฤษนะครับได้ออกมาชี้ว่าใครเหนือกว่าใครในศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ในวันนี้นะครับ คนที่หนึ่งก็คือแดนนี่คุกฮิล เดนนี่คุกฮิลนะครับเป็นคนที่พูดในฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ว่าแมนซิตี้เนี่ยนะครับถึงแม้ว่าจะมีปัญหาการบาดเจ็บของนักเตะเยอะแต่ฟอร์มการเล่นโดยรวมของซิตี้นะครับในช่วงหลังอะไว้ใจได้ประกอบกับความมั่นใจของฮาลันกลับมายังไงก็มีความกังวลน้อยกว่าแมนเชสเตอร์อ่ามากคือมีความกังวลน้อยกว่าแมนยูละกันเพราะฟอร์มการเล่นโดยรวมดีกว่าเขาจึงเลือกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้น่าจะผ่านไปได้ส่วนแมตต์ลอนะครับแมตต์ลอเป็นฝั่งแมนยูไนเต็ดนะแมตต์ลอเนี่ยเขาชี้ว่า ห้าสิบ ห้าสิบ เพราะแมนซิตี้ไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนเมื่อก่อนแมตต์ลอนี่เป็นคนที่ผมเล่าข่าวประจำเลยนะครับบทความของเขานะแล้วก็แมนซิตี้ไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนเดิมนะครับมีจังหวะสวนกลับอาจจะเป็นจังหวะน็อกแมนซิตี้ได้เขาไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนเดิมแมนยูไนเต็ดมีสิทธิ์สร้างเซอร์ไพรส์จากสถิตินะครับเกมสองเกมหลังสุดเนี่ยแล้วก็อีกคนนึงโอลิเวอร์โทมัสนะครับโอลิเวอร์โทมัสยังบอกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยนะครับมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหลายรายนะแต่ฮาลันเนี่ยอันตรายมากฉะนั้นเกมนี้นะครับคนที่จะพลิกให้แมนซิตี้ชนะก็คือจำนวนประตูของฮาลันโอลิเวอร์โทมัสยังเชื่อว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้สามารถที่จะเบียดชนะแมนยูไนเต็ดได้เนี่ยฟังกูรูสามคนเนี่ยไปแมนยูไปแมนซิตี้สองคนละแมนยูหนึ่งคนนะครับทีนี้คนที่สี่นะครับเบนคานอปตันเบนคานอปตันยังยืนยันว่านะครับเกมที่แมนยูไนเต็ดชนะเบอร์ลี่เนี่ยนะครับคือเบอร์ลี่รั่วแต่ถ้าเจอแมนถ้าแมนยูไนเต็ดมาเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งเป็นทีมที่ดีกว่าซิตี้น่าจะเอาชนะไปได้แม้แมนยูไนเต็ดจะส่งเบนจามินเชสโก้ลงก็ตามเกมนี้เชสโก้ยังไม่พร้อมนี่คือคำทำนายของเบนคานอปตันซึ่งมองว่าเชสโก้ยังไม่พร้อมสำหรับการเป็นกองหน้าในเกมนี้นะแมนซิตี้น่าจะชนะเพราะฮาลันดีกว่าส่วนลูอิสโนแลนนะครับอันนี้ไม่ค่อยได้อ่านชื่อบ่อยแต่ผมเห็นชื่อประจำเลยลูอิสโนแลนเขียนว่าเกมนี้เสมอเพราะสองฝ่ายนะครับน่าจะแบ่งคนละแต้มแบบยุติธรรมสุดละอันนี้ก็มามามาต่างจากคนอื่นเลยนะแล้วก็แอนโทนีโนแลนนะครับแอนโทนีโนแลนก็เคยอ่านบ้างเขาบอกว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยเริ่มต้นได้แย่นะครับการขาดหายไปของมาเธอุส คุนญ่าทำให้ทีมมีช่องว่างและการเล่นที่เอติฮัดไม่ใช่ง่ายไม่ได้ง่ายแน่นอนน่าจะเป็นแมนซิตี้นะครับแต่ว่าแอนโทนีโนแลนบอกตอนสุดท้ายนะว่าแมนยูไนเต็ดนะครับมีอาวุธคือเกมสวนกลับแมนยูไนเต็ดมีอาวุธคือเกมสวนกลับสามารถที่จะบุกมาชนะแมนซิตี้ได้เขายังเชื่อว่าแมนยูไนเต็ดสามารถทำได้นี่คือแอนโทนีโนแลนนะครับแล้วก็แอนโทนีบราวน์นะครับเขาบอกว่าคู่นี้ต้องเสมอเพราะแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับไม่อยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดและแมนยูไนเต็ดนะครับก็ยังมีจุดอ่อนในแนวรับเช่นกันมีข้อเสียทั้งคู่ต่างคนต่างมีข้อเสียมีโอกาสเสมอกันนะครับนี่คือประเด็นของกูรูต่างๆนะครับจากที่ฟังมาทั้งหมดนี้นะครับกูรูเนี่ยหลายๆท่านเนี่ยนะครับผมไม่ได้นับนะผมจะบอกว่า ทุกคนเนี่ยเชื่อว่านะครับเกมนี้นะโดยส่วนใหญ่อะแมนซิตี้เนี่ยนะครับยังยังเหนือกว่าแมนยูไนเต็ดเล็กน้อย ถ้าสรุปมานะ แมนยูไนเต็ดอาจสร้างเซอร์ไพรส์ด้วยเกมสวนกลับน็อกแมนซิตี้ได้ด้วยเกมสวนกลับนี่แหละ และบางคนมองว่านะครับต่างคนต่างไม่ดีอะผลเสมออะแฟร์ที่สุด ถ้ามาวิเคราะห์กันตามปัญหาเนี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้มีปัญหาในเกมรับผู้เล่นบาดเจ็บหลายคนนะครับแต่อาวุธหลักเนี่ยฮาลันเนี่ยกลับมาเนี่ยมัน ฮาลันกลับมานะครับมันแน่ๆแล้วก็ในส่วนของแมนยูไนเต็ดนะครับมีจุดเด่นคือเกมสวนกลับ counter attack กลับมานะครับแมนซิตี้ถ้าเกิดบล็อกไว้ไม่ดีนะเกมได้เหมือนกัน เกมนี้นะครับเป็นความเสี่ยงของแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่ก็แมนยูไนเต็ดก็ไม่ใช่ว่าฟอร์มหวือหวาเบนจามินเชสโก้นะครับยังไม่อยู่ในความพร้อม อาจจะยิงประตูไม่ได้ผลเสมอจึงน่าจะออกไปได้ก็รอดูกันวิเคราะห์หมดละบรรณาธิการข่าวประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ อูปาเมกาโนนะครับไดโยอูปาเมกาโนนะครับเซนเตอร์แบ็กทีมชาติฝรั่งเศสนะครับคนนี้เคยเล่นคู่กับโคนาเต้เนาะในทีมชาติฝรั่งเศสนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับวันนี้ไดโยอูปาเมกาโนนะครับตกเป็นข่าวนะครับตกเป็นข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วนะครับในสื่อต่างประเทศรายงานว่านะครับโอกาสที่ไดโยอูปาเมกาโนนะครับจะออกจากบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยก็มีเหมือนกัน สถานการณ์ของแฮร์รี่แม็กควายนะครับถึงแม้ว่าจะยังอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อนะครับแต่รายงานจากตอโดฟูเจสครับได้ออกมายืนยันว่า สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับได้เข้าร่วมวงนะครับในการคว้าตัวไดโยอุปาเมกาโนนะครับในปี สองพันยี่สิบหก เขาจะมาแทนที่ตำแหน่งของแฮร์รี่แม็กควาย ในส่วนของไดโยนะครับแน่นอนเขาเป็นเซนเตอร์แบ็กทีมชาติฝรั่งเศสที่เล่นกับโคนาเต้บ่อยครั้งและที่สำคัญก็คือแม็กควายนะครับยังไม่ได้ย้ายไปซาอุดิโปรลีก เขาต้องการอยู่ช่วยแมนยูไนเต็ดนะครับแต่อย่างไรก็ตามแมนยูไนเต็ดนะครับมองเห็นว่าไดโยอุปาเมกาโนนะครับซึ่งเคยเล่นให้กับสโมสรซันเอเรบูซาบุกแล้วก็อาร์บีไลซิกก่อนมาอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเล่นให้กับทีมไป หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นัดทำไป ห้า ประตู สิบ แอสซิสต์ คว้าแชมป์บุนเดสลีกาสามสมัยนะครับแล้วก็เป็นแชมป์ลีกและแชมป์คว้าแชมป์ ไออะไรนะเนชั่นลีกกับทีมชาติฝรั่งเศสด้วยนะครับและที่สำคัญครับบุนเดสลีกาเล่นมาสองร้อยนัดเนี่ยประสบการณ์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกห้าสิบหกนัด คือมีทุกอย่าง ที่ตัวของรูเบนอัมริมต้องการดังนั้นนะครับแวนซองคอมพานีเนี่ยแล้วก็คริสตอฟคริสตอฟฟอยนะครับซึ่งเป็นผอผอกีฬายืนยันว่าอุปาเมกาโนนะครับคุณภาพสูงอยากจะเก็บเขาไว้อีกนานแต่บางอย่างมันก็เปลี่ยนแปลงได้คือวันนี้แมนยูไนเต็ดเนี่ยสนใจละ ผมสรุปง่ายๆนะครับว่าแมนยูไนเต็ดนะครับเข้าสู่ความสนใจไดโยอุปาเมกาโนเพราะว่าเขาประสบความสำเร็จกับบาเยิร์นมิวนิกมาหมดละแล้วก็แวนซองคอมพานีนะครับน่าจะมีการเปลี่ยนผ่านนักเตะบางคน อุปาเมกาโน่นะครับปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยอาจจะกลายเป็นเขาเรียกว่าอาจจะเป็นผมไม่แน่ใจเรื่องสัญญานะ แต่สัญญานักเตะอย่างเงี้ยน่าจะมีโอกาสใกล้หมดนะครับแล้วก็มีโอกาสที่แมนยูไนเต็ดนะครับจะเซ็นฟรีถ้าแมนยูไนเต็ดยื่นซื้อก็จะได้แบบง่ายเพราะแมนยูไนเต็ดก็อยากจะปล่อยเหมือนกันก็รอดูนะครับไดโยอุปาเมกาโน่นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ wonderkid ของ Ajax นะครับดาว wonderkid ของ Ajax ก็คือดาวรุ่งนะครับวันนี้นะครับจอเจอจอที่ จอที่ โมคิโอ จอที่โมเคโอนะครับดาวรุ่งมิดฟิลด์วัยสิบเจ็ดปีของ Ajax ครับวันนี้นะพัฒนาฝีเท้ากับ Ajax ได้แบบรวดเร็วมากนะครับ โมคิโอเองนะครับเล่นชุดใหญ่ Ajax ไปแล้วยี่สิบเอ็ดนัด เป็นนักเตะวัยสิบเจ็ดปีที่เก่งเกินวัยในตำแหน่งมิดฟิลด์มากนะครับรายงานจากทีมทอล์กเขาบอกว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและสโมสรลิเวอร์พูลเป็นสองสโมสรที่จริงจังที่สุด สำหรับการคว้าตัวดาวรุ่งของ Ajax รายนี้นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับเชลซีก็พร้อมที่จะ กระโจนเข้าสู่ตลาดนี้ด้วยเช่นกันนะครับเรียกว่ากระโดดใส่เลยแหละนะครับอาร์เซนอลแมนเชสเตอร์ซิตี้สเปอร์กำลังจับตาสถานการณ์โมคิโอเนี่ยสูงหกฟุตนะครับเล่นตำแหน่งเท้าซ้ายคือใช้ใช้เท้าซ้ายเป็นหลักนะครับแล้วก็เชื่อกันว่านะครับโมคิโอคนนี้อาจจะกลายเป็นเพชรเม็ดงามนะครับที่หลายๆทีมต้องการสโมสรบาร์เซโลนานะครับแล้วก็สโมสรเรอัลมาดริดเนี่ยนะครับเป็นสองสโมสรเนี่ยที่ติดตามโมคิโออยู่แต่อย่างไรก็ตามนะครับมีสัญญาตอนนี้นะ บาร์เซโลนากับเรอัลมาดริดนะครับก็สนใจแต่ดูเหมือนว่านะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยขานรับนโยบายของเซอร์จิมในการดึงเพชรเม็ดงามมาผมสรุปง่ายๆนะครับว่าจอร์ที่โมคิโอมิดฟิลด์วัยสิบเจ็ดปีของ Ajax นะครับได้รับความสนใจจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ลิเวอร์พูลเนี่ยกลายเป็นตัวเต็งเพราะว่าผู้ช่วยของเนอร์สล็อตอยู่ที่นั่นแล้วก็เชลซีอาร์เซนอลแมนซิตี้สเปอร์บาร์ซ่ามาดริดแปดสโมสรยักษ์ใหญ่สนใจโมคิโอนะครับหกฟุตอ่าหกฟุตนะครับถนัดเท้าซ้ายแข็งแกร่งนะครับเหมาะกับสไตล์พรีเมียร์ลีกถ้ามาวิเคราะห์กันนะครับเด็กหนุ่มรายนี้นะครับลิเวอร์พูลได้เปรียบเพราะว่าบรรยากาศความสำเร็จนะครับจากการปั้นดาวรุ่งอ่ะลิเวอร์พูลชัดเจนที่สุดแล้วก็แมนยูเต็ดนะครับได้เปรียบตรงนโยบายแล้วก็เงินแล้วก็อาแจ็กซ์เองนะครับเป็นเรื่องของการปล่อยดาวรุ่งนี่เขาแน่นอนอยู่แล้วถ้าขายได้ราคาดีนะครับจะเห็นว่าดาวรุ่งบางส่วนเนี่ยออกก่อนวัยอันควรและที่สำคัญก็คือสร้างทีมระยะยาวก็รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของคาร์ลอสบาเลบานะครับไม่น่าเชื่อนะครับว่าวันนี้นะครับเหตุการณ์ของคาร์ลอสบาเลบาเนี่ยมันจะเกิดดราม่านะครับในสโมสรไบรตันนะครับ คือการที่นักเตะเนี่ยนะครับได้รับความสนใจเนี่ยจากทีมใหญ่นะ คือการได้รับความสนใจจากทีมใหญ่เนี่ยมันก็มีข้อดีข้อเสียเนาะแต่อย่างไรก็ตามนะครับวันนี้นะครับในสื่อต่างประเทศเนี่ยนะครับเขารายงานว่า สถานการณ์วันนี้นะมันเปลี่ยนแปลงไปนะครับเพราะว่าเพราะว่าตอนนี้ในส่วนของตัวของคาร์ลอสบาริบาเนี่ย เขาบอกกันว่าคาร์ลอสบาริบาเนี่ยไม่ได้เหมือนเดิม คือการที่ตกเป็นข่าวนะครับถ้าเป็นในมุมมองของสื่อเนี่ย มันทำให้นักเตะบางคนเนี่ยเสียสมาธินะครับแล้วที่สำคัญก็คือในส่วนของคาร์ลอสบาริบาเนี่ยในข่าวเขาเขียนไว้ว่า กุนซือของไบรตันเนี่ยนะครับฟาเบียนเฮลฟาเบียนเฮลเซเลอร์เนี่ยได้ออกมายอมรับนะครับว่าบาริบาเนี่ยกำลังเจอกับงานใหญ่เลยก็คือการถูกดึงตัวนะครับจากทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับประเด็นสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือบาริบาเหมือนกับเสียสมาธิมากขึ้น คือเขาเสียสมาธินะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือในส่วนของตลาดเดือนมกราคมเนี่ยมีข่าวมาว่าแมนยูไนเต็ดนะครับ ยังคงโฟกัสที่การเซ็นสัญญากับบาริบาในช่วงของซัมเมอร์มากกว่ามากกว่าที่จะเป็นเดือนมกราคมเฮเซเลอร์ยังเชื่อใจว่าบาริบาเนี่ยนะครับยังไม่ย้ายหรอกเดือนมกราคม แต่ก็ยอมรับว่าเราต้องการรายได้ขนาดนี้คือมันเป็นเรื่องของผลกระทบเสียงรบกวนรอบตัว คือมันทำให้บาริบาเนี่ยนะครับเหมือนกับว่าเจอข่าวใหญ่อย่างเงี้ยมันก็ไม่ง่ายที่จะรับมือ เฮเซเลอร์ก็เลยบอกว่าอย่างนี้ครับเราต้องให้การสนับสนุนเขาให้กับให้บาริบาเนี่ยกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุด นอกจากฟอร์มของบาริบาในช่วงหลังนะครับหลังจากเบรกทีมชาติหลังจากนี้จะเป็นยังไงก็ตามนะแต่ก่อนหน้านี้นะครับเขาฟอร์มไม่ได้ดีเหมือนเมื่อก่อนคือเหมือนกับว่าเจอข่าวใหญ่อะไรประมาณนี้นะครับผมสรุปง่ายๆนะครับว่าข่าวของคาร์ลอสบาริบาเนี่ยที่ไม่สามารถโชว์ฟอร์มได้แบบยอดเยี่ยมเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยเพราะได้รับผลกระทบนะครับเงินหนึ่งร้อยล้านปอนด์เนี่ยสถานการณ์ตอนนี้นะครับเป็นตัวสำรองและเกมทีมชาติก็ฟอร์มตกจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว แมนยูไนเต็ดนะครับจะยื่นข้อเสนอหนึ่งร้อยล้านปอนด์หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้แต่จะเกิดขึ้นในซัมเมอร์ปีสองพันยี่สิบหก บาริบาเป็นมิดฟิลด์อนาคตไกลนะครับรับแรงกดดันได้ฉะนั้นตอนนี้ฟอร์มตกเนี่ยก็ต้องฟื้นความมั่นใจเขาหน้าที่ของเฮลเซเลอร์ก็รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของรูเบนอามูริมนะครับวันนี้ประเด็นดราม่าสำหรับเป๊ปกับรูเบนอามูริมเนี่ยเขาข่มกันนะครับก่อนเกมศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นะครับ คือมีข่าวมาว่านะครับรูเบนอามูริมเนี่ยนะครับก็ได้ออกมาพูดนะครับว่าตัวของเขาเนี่ยอยู่ภายใต้แรงกดดันของเป๊ปมากกว่า คุณสู้เป๊ปไม่ได้หรอก นี่คือคำถามของนักข่าวนะ รูเบนอามูริมตอบนะครับว่ามันเป็นเรื่องตลก จริงๆแล้วนะครับรูเบนอามูริมบอกว่าเป๊ปเนี่ยคือคนที่ชนะตลอดเวลา เขาสามารถผ่อนคลายได้บ้างถ้าไม่ชนะ แต่ผมต้องพิสูจน์ตัวเองทุกวัน เอาตัวผมไปเทียบกับคนอย่างเป๊ปเนี่ยคุณเป็นเรื่องตลกแล้ว เรามีปัญหาที่ใหญ่กว่านั้น คือเราต้องแก้ทีละขั้น คือแมนยูก็มีปัญหาของแมนยูอ่ะเป๊ปก็มีปัญหาของเป๊ป รูเบนอามูริมยังบอกนะครับว่าผมเห็นการพัฒนาการเล่นของทีมนี้มากขึ้นมีความเฉียบคมมากขึ้น และเรามีโอกาสที่จะ ชนะเกิดขึ้นเช่นกัน จริงๆแล้วนะครับฤดูกาลก่อนเนี่ยรูเบน อัมริมนะครับเคยล้มเป๊ปมาแล้วนะครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับสปอร์ติ้งแล้วก็เจอกับแมนยูไนเต็ดนะครับแต่สุดท้ายก็จบอันดับที่สิบห้าเลวร้ายที่สุดในรอบห้าสิบปีอ่ะคือถ้าล้มเป๊ปอย่างนั้นไม่มีประโยชน์ มันต้องดูภาพรวมถูกไหมครับทีนี้ในส่วนของรูเบน อัมริมยอมรับนะครับว่าตัวเขาเองเนี่ยมีแรงกดดันเยอะกว่าเป๊ปนะครับแต่ก็ยกเครดิตนะว่าเป๊ปเนี่ยคือทีมที่คว้าแชมป์มามากมาย สถานการณ์ปัจจุบันนะครับแมนยูไนเต็ดไม่ได้ฟอร์มดีนะ และชนะแค่เกมเดียวจากสี่นัดแต่แมนซิตี้ก็แพ้ไปสองนัดจากสามนัด ในมุมมองเนี่ยนะครับรูเบน อัมริมเนี่ยนะครับต้องพิสูจน์ตัวเองแต่ว่าการจบอันดับที่เลวร้ายที่สุดในห้ารอบห้าสิบปีเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่รับไม่ได้เนาะการเอาศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นะครับนี่แหละควรจะกู้ศรัทธาจากเกมนี้ เป๊ปยังถูกวิจารณ์เรื่องของฟอร์มของทีมนะแต่ดูเหมือนว่าเป๊ปเนี่ยสถานการณ์ยังปลอดภัยกว่ารูเบน อัมริมเยอะก็แจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอดัมวอร์ตันนะครับวันนี้เรื่องราวของอดัมวอร์ตันอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเอ่อเรื่องของการเป็นตัวเลือก สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสนใจอดัมวอร์ตันก็จริงอยู่นะครับแต่รายงานสื่อจากเดฟคอปแล้วก็รายงานจากทีมทอล์กได้ออกมายืนยันชัดเจนนะครับว่าสโมสรลิเวอร์พูลนะครับยังจะเดินหน้าในการคว้าตัวอดัมวอร์ตันในตลาดเดือนมกราคมนี้นะครับหกสิบล้านปอนด์ ใครฟังเรื่องราวของอดัมวอร์ตันที่ผมเล่าไปเมื่อวานนี้ท่านก็จะรู้ว่าพอขึ้นปี สองพันยี่สิบหก ปั๊บค่าตัวของอดัมวอร์ตันจะเหลือแค่หกสิบล้านปอนด์และนี่แหละครับเรอัลมาดริดเนี่ยจะเข้าสู่ตลาดรวมถึงจะดึงคอสบี้เมนูด้วย ด้านแมนยูไนเต็ดนะครับผู้บริหารอินนีออสนะครับก็ยืนยันว่านะครับดีลของอดัมวอร์ตันเนี่ยและจะเซ็นสัญญากับบาลิบาเนี่ยมันเป็นพร้อมกันมันเป็นไปไม่ได้ มีดูเหมือนว่านะครับตอนนี้นะครับลิเวอร์พูลเนี่ย อาจจะใช้โอกาสในการปาดหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเดือนมกราคมนี้เลยในการคว้าตัวอดัมวอร์ตัน ผมสรุปง่ายๆนะครับว่าอดัมวอร์ตันนะครับมีความสนใจนะครับอาจจะเป็นลิเวอร์พูลมากกว่าแมนยูเล็กน้อยเพราะว่ายังไม่รู้จริงๆอะว่าลิเวอร์พูลจะยื่นจริงหรือเปล่าหรือแมนยูจะยื่นนะครับแต่ว่าลิเวอร์พูลเหนือกว่าเล็กๆแล้วกัน ในสถานการณ์อย่างนี้นะครับคริสตัลพาเลซเนี่ยตั้งค่าตัวไว้หกสิบล้านปอนด์ในปีสองพันยี่สิบหก ลิเวอร์พูลเนี่ยอาจจะชิงลงมือเลยนะเพราะว่ารู้ว่าแมนยูจะเอานะครับมาดริดก็จับตาแต่มาดริดกำลังโฟกัสไปที่คอบบี้เมนูในข่าวแรก แล้วก็โฟกัสไปที่บาเลบาเนี่ยนะครับถ้า อันนี้ชัดเจนอยู่ละ แมนยูเต็ดต้องการบาเลบาและดีลใหญ่ถ้าแมนยูเต็ดจะทุ่มทั้งสองคนน่ะเป็นไปไม่ได้ ถ้ามาวิเคราะห์นะครับอดัมวอร์ตันเป็นหมายเลขหกเนี่ยเป็น แท็กติกที่เหมาะกับรูเบน อัมริมมากกว่าลิเวอร์พูลนะ แต่เขาคือตัวที่ใช่นะสำหรับการมาช่วยกราเวนเบิร์ช แมนยูเต็ดต้องรอซัมเมอร์หน้าถ้าจะคว้าตัวจริงๆลิเวอร์พูลอาจจะชิงตัดหน้าเดือนมกราคมรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของรามุสฮอยลุนนะครับจบเกม นาโปลีชนะฟิออเรนติน่าสามประตูต่อหนึ่งนะครับรามุสฮอยลุนใช้เวลาสิบสี่นาทีนะครับยิงประตูแรกในกัลโช่เซเรียได้เลย คือผมจะบอกว่านะครับมันไม่ใช่ความผิดของใครนะ รูเบน อมริมเนี่ยนะครับก็ไม่สามารถใช้งานประสิทธิภาพเขาได้ แต่อันโตนิโอคอนเต้ใช้เวลาสิบสี่นาทีนะครับรามุสฮอยลุนปลดล็อกได้ทันทีเนี่ย สิ่งสำคัญที่สุดนะครับนาโปลีเนี่ยถ้าไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยจะมีออปชั่นซื้อสามสิบแปดล้านปอนด์ เควิน เดบรอยนะครับอดีตแข้งของแมนซิตี้นะครับก็ยิงจุดโทษให้ผมจำไม่ผิดนะคือคือเหมือนกับแล้วก็เป็นคนที่อ่าเขาเรียกเปิดสกอร์เนาะหลังจากนั้นก็มีส่วนกับเกมนะครับทำให้รามุสฮอยลุนยิงประตูได้ จริงๆแล้วนะครับเจ้าตัวเนี่ยนะครับเรียกเสียงเชียร์จากแฟนบอลเจ้าถิ่นได้ดีเลยนะครับพอรามุสฮอยลุนเนี่ยเขาเรียกว่าคืนชีพ แล้วก็แม็กโทมิเน่นะครับก็เป็นอีกคนนึงนะที่ย้ายมาจากแมนยูแล้วมาคว้าแชมป์กับนาโปลีเลยนะครับนั่นหมายความว่านะครับคนที่ออกจากแมนยูไนเต็ดเนี่ยเชิงประจักษ์นะ ดีหมด ผมสรุปนะครับว่าตอนนี้นะครับฮอยลุนเนี่ยยิงประตูนัดแรกได้ยิงประตูแรกได้เลยอ่ะใช้เวลาแค่สิบสี่นาทีเอง แล้วก็ที่แน่ๆนะครับเล่นกับแมนยูไนเต็ดเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น และที่สำคัญนะครับ ยืมตัวออปชั่นซื้อขาดสามสิบแปดล้านปอนด์ถ้านาโปลีไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยดูเหมือนว่าจะได้เปิดผนึกแน่ แม็กโทมิเน่นะครับแน่นอนเป็นหนึ่งในคนสำคัญนะครับแล้วก็ที่ทำให้ดีลเนี้ยมันเกิดง่ายๆเลยแล้วก็เล่นดีด้วยถ้ามาวิเคราะห์นะครับรามุสฮอยลุนเนี่ยคือเคสที่ชัดเจนนะเมื่อออกจากแมนยูไนเต็ดแล้วนะครับเขาสามารถเติบโตได้เต็มที่ส่วนคอนเต้นะครับน่าจะเหมาะกับสไตล์ของรามุสฮอยลุนโดยตรงด้วยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีหากรักษาฟอร์มการเล่นอย่างนี้นะครับซื้อขาดไม่ยากหรอกรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของคาเซมิโร่นะครับคาเซมิโร่ในวันนี้นะครับก็วันนี้กลายเป็น เหมือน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 กับกลับมาเกิดใหม่นะครับ คาเซมิโร่กลายเป็นนักเตะนะครับที่เขาเรียกกันว่านะมีวินัยในการซ้อมที่โหดสุด เขาเข้าฟิตเนสก่อนแล้วก็กลับทีหลัง กายภาพบำบัดนะครับห้องออกซิเจนเนี่ยด้วยแรงดันสูง เข้านอนเร็ว คาเซมิโร่นะครับควบคุมโภชนาการให้น้ำหนักคงที่ที่ แปดสิบสองจุดห้า อย่างผมเนี่ยคุมไม่ได้หรอกผมอยู่ที่หนึ่งร้อยสาม ผมว่าหนักหนึ่งร้อยสามนะ แต่คาเซมิโร่หนัก แปดสิบสองจุดห้า นะครับงดน้ำตาลเน้นปลาเป็นหลักอาหารปลาเป็นหลักเลยนั่นก็หมายความว่านะครับผลลัพธ์นะครับคาเซมิโร่เนี่ยฟิตตอนนี้ฟิตและบางที่สุดละ และที่แน่ๆนะครับเป็นผู้นำนะครับในในการดูแล คือนี่คือโภชนาการของคาเซมิโร่ซึ่งผมเองอ่ะก็เพิ่งรู้เป็นครั้งแรกเหมือนกันอันนี้แปลให้ละแล้วในส่วนของวันนี้นะครับคาเซมิโร่นะครับกลับมาเป็นตัวหลักของรูเบน อมริมอีกครั้งนะครับความสนิทกับบรูโน่ แฟร์นันเดสและก็มาทิอุส คุนญ่า ทำให้เป็นตัวพี่ของรุ่นน้อง ทำให้ได้รับการยอมรับคาเซมิโร่จึงกลับมากลายเป็นผู้เล่นที่โดดเด่นอีกครั้ง นี่คือวันนี้นะและวันนี้จะเป็นตัวจริง ผมสรุปเรื่องราวของคาเซมิโร่นะครับว่าตอนนี้นะครับได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาแล้วนะครับคือไม่ได้ตายนะ แต่ว่าดูแลตัวเองได้ดีมากคุมคุมน้ำหนักได้เหลือ แปดสิบสองจุดห้า กินอาหารปลาเป็นหลักเข้าฟิตเนสคนแรกออกคนสุดท้ายวินัยโหดสุดๆตอนนี้นะพักผ่อนนอนเยอะๆนะครับนักฟุตบอลนอนเยอะๆแล้วก็แน่นอนทีมนะครับเดี๋ยวดูผลงานวันนี้ว่าคาเซมิโร่จะแรงเยอะไหม ฟอร์มแบบนี้นะครับช่วยให้แมนยูไนเต็ดนะครับแน่นอนเขาเป็นผู้นำในห้องการเล่นฟิตเนสและมีโอกาสเป็นหัวใจของทีมได้ก็รอดูกันนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในช่วงเช้าวันนี้นะครับผมเดี๋ยวมีภารกิจนะครับไปส่งลูกเรียนพิเศษละเดี๋ยวผมจะหาเวลามานั่งไลฟ์สดให้เป็นปกตินะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณแฟนๆนะครับทุกความคอมเมนต์เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแท็กติกหลายๆอย่างนะครับผมว่ามันโอเคผมอยากคุยต่อนะแต่ว่าผมต้องไปส่งลูกเรียนพิเศษก่อนนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ